大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดู tongue twister หรือ绕口令กันอีกนะคะ EP ที่แล้วก็เป็นโถเหอโฉ EP นี้จะเป็น太空有月宫นะคะ tongue twister ก็คือการฝึกการออกเสียงโดยจะมีการเล่นอักษรหรือว่าการสัมผัสอักษรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วไปดูคำศัพท์ แล้วเราก็ค่อยกลับมาฝึกกันอีกทีค่ะ太空有月宫太空有月宫月宫在太空上了太空进月宫逛了月宫游太空ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ太空太空แปลว่าอวกาศ月宫月宫แปลว่าพระจันทร์在在อยู่ที่上上ขึ้น进进เข้ากว้างกว้างเดินเล่น游游แปลว่าท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปฝึกกันนะคะ ค่ะ อ่านตามก่อนนะคะ太空有月宫太空有月宫月宫在太空月宫在太空上了太空进月宫上了太空进月宫逛了月宫游太空逛了月宫游太空ค่ะ ทีนี้เราจะมาอ่านทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะ太空有月宫月宫在太空上了太空进月宫逛了月宫游太空ค่ะ ทีนี้เราจะมาอ่านแบบเพิ่มสปีดขึ้นมานิดนึงนะคะ太空有月宫月宫在太空上了太空进月宫逛了月宫游太空ค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ เราจะได้มีความมั่นใจในการออกเสียงมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย 再见。